ของกระทรวงแรงงานเองเราก็เบื้องต้นเราก็มาหาข้อมูล
นายกฤษเพชร เพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
แต่ว่า ก็ควรจะมีคำตอบ
นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
ให้กับ แรงงานที่ติดต่อได้
ญาติผู้เสียชีวิตและผู้ถูกจับที่อยู่ในจังหวัดน่านจากเหตุการณ์สู้รบในประเทศอิสราเอล
นะก็ต้องเป็นข้อมูลที่จะต้อง
นายกฤษเพชรกล่าวว่าข้อมูลจากแรงงานจังหวัดน่าน ผู้ที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลตามเมืองต่างๆ มี แปดร้อยเก้าสิบแปด คน เป็นชาย แปดร้อยแปดสิบห้า คน และเป็นหญิง สิบสาม คน อยู่ในเมืองฮาดาราม เขตใต้มากที่สุด สี่ร้อยสี่สิบหก คน รองลงมาคือเขตกลาง สองร้อยสิบหก คน เขตเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เจ็ด เมือง ไฮฟา สี่สิบเจ็ด คน เวสต์แบงก์ ยี่สิบ คน เมืองเยรูซาเล็ม หก คน และเมืองอื่นๆ สิบห้า คน
แจ้งไป
ซึ่งแรงงานจากอำเภอปัวมีมากที่สุด
นะว่า เราได้เราได้ข้อมูล
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
เพราะว่าบางครั้งข้อมูลที่
รองลงมาคืออำเภอเมืองน่าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน อำเภอท่าวังผา หนึ่งร้อยสิบสอง คน อำเภอสองแคว หนึ่งร้อยแปด คน อำเภอเวียงสา หนึ่งร้อยสี่ คน อำเภอทุ่งช้าง หนึ่งร้อย คน อำเภอสันติสุข หกสิบ คน อำเภอแม่ริม ห้าสิบเอ็ด คน อำเภอนาน้อย ยี่สิบแปด คน อำเภอเชียงกลาง สิบเอ็ด คน อำเภอบ่อเกลือ ห้า คน อำเภอบ้านหลวง สาม คน
เป็นยังไงเราทั้งท่านหวัดดีครับหวัดดี
อำเภอนาหมื่นสองคน และอำเภอภูเพียง หนึ่งคน
เอา
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานภาคเกษตร
สบายดีเนาะ
เบื้องต้นได้รับแจ้งจากญาติที่จังหวัดน่านว่าแรงงานหลายคนอยากกลับบ้าน
ตอนนี้ หลบอยู่ในที่ปลอดภัยนี้สถานการณ์ในอิสราเอลก็
ซึ่งทางจังหวัดได้ประสานกับรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด
อย่างที่เป็นข่าวนะครับ อย่างไรแล้วเนี่ย การติดต่อจากแรงงานพี่น้องแรงงานไทยโดยเฉพาะแรงงานชาวจังหวัดน่านเนี่ยทั้งแปดร้อยกว่าท่านเนี่ยนะครับ ยังไงแล้วเนี่ย ระบบ การสื่อสารตอนนี้คิดว่าทางอิสราเอลก็เริ่มที่จะ ฟื้นฟูกลับมาเนี่ยท่านได้กรุณาส่งข่าว นะครับส่งข่าว ความเป็นอยู่ของท่านเนี่ยกลับมาที่ญาติญาติ หรือว่าแสดงตัวกับหน่วยงานใน สังกัดของกระทรวงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสถานทูตไทยสถานกงสุลนะครับ หรือว่าในช่องทางของสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเพื่อที่ ญาติพี่น้องที่อยู่ทางนี้จะได้ อุ่นใจสบายใจในระดับหนึ่งนะครับ